สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกแล้วนะ คลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายปัญหาเกี่ยวกับเซิร์ฟจีนนะ ในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับของที่เขาอัปเดตเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไม้กลมหรือว่าบล็อกที่มันดูมีมิติหน่อยอย่างเงี้ย ก็ ถ้าเกิดเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีน้องๆหลายคนเนี่ยไม่เห็นด้วย ก็น่าจะเยอะอยู่อะ ก็คือ ปัญหาที่ผมเจอนะครับ เกี่ยวกับถ้าเกิดว่ามีไม้กลมมีไม้ที่มันมีมิติเข้ามาแบบเนี้ย มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่า สมมุติว่าผมสร้างบ้านหลังเนี้ยขึ้นมาหนึ่งหลังนะครับ ก็จะเจอปัญหาที่ผมจะพาไปดูต่อจากนี้นะครับ คือ นี่นะครับ ถ้าเกิดเราทำบ้านเนี่ย ถ้าเกิดเรานำไม้พวกนี้มาทำบ้านใช่ไหม ไม้ที่มันเป็นตอนะครับ มันก็สวยดีนะ มันสวยดีอ่ะ มันให้ดูแบบเหมือนแข็งแรงเนาะ มันก็จะดูสวยงามนะครับ แต่ ความสวยงามมันก็จะมีความที่มันแบบเข้ากันไม่ได้อยู่อ่ะ ก็คือ น้องๆลองสังเกตตรงประตูตรงนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะมีแบบมันไม่สนิทอ่ะ เห็นไหม มันก็จะดูแบบ ไม่สนิทกันนะครับ สงสัยไม่ใช่เพื่อนกันเนาะ ไม่สนิทกัน ใช่หรือเปล่าเนี่ย เห็นไหม มันก็จะดูแบบลอยๆหน่อยนะครับ ก็จะมีช่อง เห็นไหมครับ นี่แหละคือปัญหาที่เกิดนะ ถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยจะอัปเดตแบบนี้นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้ ถ้าเกิดนำไม้แบบนี้มาทำบ้านนะ ก็จะดูลอยๆนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้อัปเดตจริงๆสำหรับตัวผมนะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คืออยากจะได้กล่องที่มันดูแบบมีมิติแบบนี้นะครับ ที่อยากจะให้เข้าไทยนะ แล้วก็อยากจะได้ อยากจะให้บล็อกที่มันบล็อกคนที่มันจะเป็นเหลี่ยมอะให้มันเป็นแบบเดิมนะครับ บล็อกไม้พวกเนี้ย อยากจะได้ให้มันเป็นเหลี่ยมแบบเดิมเนาะ แล้วก็ เซิร์ฟไทยตอนนี้ยังไม่มีเนาะ ถ้าเกิดมีก็อาจจะโดน <laughs> ถ้าเกิดมีก็น่าจะมีปัญหาหลายคนอยู่นะครับ แล้วก็เนี่ยตรงที่มันเป็นแผ่นบันไดอย่างเงี้ย บันไดนะครับ มี2บันไดเนาะ บันไดเนี่ยถ้าเกิดมันมนๆมันก็จะมีปัญหาแบบนี้นะครับ ดูหลังคาเห็นไหม มันจะไม่ค่อยเข้ากันนะครับ เนี่ย ไม่สวยอ่ะ แต่ถ้าเกิดใช้บันไดปกติช่วยเนี่ยน่าจะทำได้นะครับ แต่มันจะเป็นหลังคาสูงเนาะ เนี่ย อย่างเงี้ย บันไดนี้มันก็ยังมีเหลี่ยมอยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นบันไดต่ำๆหรือว่าแผ่นไม้อะมันจะ เหลี่ยมมันจะหายไป มันจะดูแบบอย่างที่ผมบอกเห็นไหมครับมันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่แต่ถ้าแบบเนี้ยมันก็โอเคอยู่พอได้อยู่นะครับหลังคาแบบนี้ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ ปัญหาที่ผมเจอนะถ้าเกิดว่าเซิร์ฟไทยจะอัปเดตแบบนี้นะครับก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ โอเคคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับแค่มาอธิบายปัญหาเกี่ยวกับเซิร์ฟจีนนะถ้าเกิดว่าแบบนี้จะเข้าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วจะมีปัญหาอะไรไหม สรุปก็คือน่าจะมีแหละนะหลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับเนื่องด้วยว่า ความไม่ค่อยเข้ากันความที่มันไม่มีเหลี่ยมอ่ะมันก็จะ ไอเทมบางอย่างมันก็จะไม่ค่อยเข้ากันเห็นไหมครับมันก็จะดู ไม่ค่อยสวยนะ ความไม่สวยในความสวย เข้าใจเนาะ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละฮะ ถ้าเกิดว่าน้องๆชอบหรืออาจจะไม่ชอบยังไงก็ลองเม้นต์มาบอกได้นะครับคลิปนี้ก็มาอธิบายให้กับผู้พัฒนาฟัง เผื่อเขาอาจจะรู้นะครับว่ามันก็มีความไม่สวยอยู่ในความสวยนะ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่